ก็ต่อจากเมื่อกี้เลยทันทีทันใด ไม่ต้องหนีไปไหน นอนอยู่ที่เดิมด้วย โอเคก็น่าจะไหวอยู่นะ โอ้โห ด่านใกล้ไม่ชอบเลย ด่านใกล้ไม่ชอบเลย พูดตรงๆ เห็นป่ะ มันออกตามเรา มันเป็นระบบของมัน ต้องออกตัวโหดของเราไปเด็มันมาเป็นกองทัพอะไม่ไหวละ ไม่ใช่อัตราการใส่ละ อัตราของมันนั่นแหละถูก ชิชิมาเร็วๆไม่น่าเล่นมาก มาเลย ตอนนี้ชิชิต้องมาแล้วล่ะเพื่อน ไม่น่าเล่นเลย โคตรมหาเทพสีทองมาแล้วไอ้พวกนี้บอกเออคราวนี้ออกมากันเลยเหรอเอาอย่างนี้ปะ อื้อหือท้อนกลับมาเลย โอ้โห เริ่มละ เริ่มละชิชิก็ยังไม่ล้มสักทีนี่บอก ชิชิทำไมมึงถึกจัง ไอชิชิตัวนั้นล้มไปละเดี๋ยวยังเหลือตัวนี้ เราก็สามารถชนะได้แบบชิวๆสบายๆ ถ้าชิชิยังอยู่ โคตรมหาแท้งเลยชิชิอะมาสิมึงเร็วแค่ไหนก็เถอะสู้ชิชิให้ได้ก่อนเถอะ ถึงจะรู้เดี๋ยวต้องไปนั่งโหลดโปรแกรมคอมอีกแล้วก็จะลงทุนเลย เป็นไง เป็นไง 1 นาทีเป็น2 นาทีเป็นไง ชนะเลย ได้แต่เงินช่วงนี้ก็ดีอยู่นะ เออแต่อยากได้จิวอะ ต้องตอนนี้ก็นั่งเก็บเวลไปกัน เก็บเวลไปซื้อไอ้พวกนั้น คอยดู คราวนี้ไม่เล่นละ คราวนี้เอาจริงละ ส่งโคตรมหาแท้งก่อน ตอนนี้ก็ระหว่างไอ้สองตัวนั้นแท้งไปก็ เราก็อันนี้ไปเรื่อยๆ เต็มเรียบร้อย ฝั่งนั้นขี้พุ่งแน่ ขี้วาทีบ๊ายบายจ้าชิบอกกูเทพ เทพบ้านเพิงมันดักหน้าป้อมมันน่ะ พี่บอกว่า ว่ากูทำไม ถ้าไม่กูเดี๋ยวแบบมึงแพ้ไปแล้วเนี่ยรู้ไหม ครับครับพี่บอก ชิมาตัวเลือก พวกนี้ตายอย่างหมา ดู ไอตัวด้านหลังไม่ได้ออกมาเลย ไปเรียบร้อย ชิชิบอกแล้วโคตรมหาแท้ง นี่ก็ยังไม่ทันนี้เลย เจ๊ โอ้โห ไอ้นี่ว่ะ อือ ไอ้กินนารีก็บอกตีสเปซอ้อ มีตายตัวหนึ่ง เป็นอะไรที่แย่ เออ เห็นไหมเลือดโอ้โหวูบวูบ สวย ตอนแรกพลิกออกมา โอ้โห บึ้นบึ้นบึ้นเลย ไม่ใช่ เวล 33 แล้ว ชิชิเวลอัพ จากเวลาต้องใช้ของเพิ่มขึ้น เออ ตอนนี้ก็ได้แต่เงินเนาะ เวลากูไม่ต้องการเงินอ่ะ มันก็มาจากเวลากูต้องการเงินไม่ยอมมาสักที ต้องการอัพไอ้นั่นนะฮะ อยากได้ จิวอะ จิวโคตรเทพมหาโหด ขี้พุ่งทลายฟ้าหนึ่ง โอ้ ไอช้างน้ำมันตบด้วยเนื้อ ตัวนี้เคยเห็นแล้วเขาสู้กันยังไง เขาส่งชิชิออกไปก่อนใช่ปะ เขาต้องส่งไอตัว burst damage อะ ส่งตัวแทงค์แล้วก็ส่งตัว burst damage ตามไปอะ ที่เท่าที่ดูมานะ แล้วส่งตัว burst damage ไป ไอตัวนี้ก็ถือเป็นตัว burst damage ที่ดีนะ อันนี้บอกว่า ชิชิบอกว่าแทงไหวไหมเนี่ย อันนี้มันช้างน้ำนะ ตอนนี้ต้องเป็นศึกสีทอง <gasps> ชิชิตาย ยังมีตัวใหม่มา ห้ามให้ชิชิตายนะไม่งั้นเกมล่ม ล่มแน่นอน เพราะว่าตัวอื่นไม่ไหวแล้วนอกจากชิชิ ชิชิ ถ้าชิชิตายนี่ งานเข้า ตูเลย ชิชิหมดโลกอะ งานเข้าตูเลย ออกไปเร็วๆชิชิไม่ไหวแล้ว <gasps> ชิชิตาย ชิชิตาย ออกไปเร็วๆชิชิ ชิชิ เพื่อชาติต้องชิชิออก ตอนนี้ต้องเป็นศึกสีทอง กับสีม่วง กับสีชมพู เอ้ย สีชมพูม่วงกับสีชมพูเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้เราเป็นศึกสีทอง พวกเราเป็นสีทอง เราต้องสู้มันให้ได้ ไอ้ตัวด้านหลังก็ burst damage จนช้างจะตาย มันปาเนื้อ มันโกงอ่ะ เรียบร้อย ช้างตายคราวนี้ งานเข้าพวกแกแน่ เพราะไอ้ตัว burst damage มาเต็มอ่ะ เนี่ย ไอตัว 540 เนี่ย โอ้โห มาเป็นกองทัพ ตัว burst damage ไอ้นี่พวกนี้เนี่ย ลองโดนดิ ทางมาอีกตัวหนึ่งช่วย ไม่น่าบุกเลย โอ้ มาต่อ สงสาร สงสารมันมากนะ มันถามหน่อย สู้ไหว ตอนแรกนึกว่าสู้ไม่ไหวแล้ว แต่ชิชิมาทัน ตึ๊ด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  จิว level up แล้ว เดี๋ยวนี้จิวก็ไม่ค่อยแท้งนะ เท่าที่ดูมา ชิชิแท้งสุดละในทีม นึกว่าค้าง พิพิธภัณฑ์น้ำแข็ง โอเค ก็เป็นฉากที่แซมรันชิ่งเลยนะ ก็เดี๋ยวส่งอันนี้ไปเลย ตัวเดิม ไอ้สองตัวเนี่ย ด่านใกล้รู้เลย แมลงป่องเทพเจ้าสายฟ้า ไอ้นี่ก็ยังแทงได้ ไม่กลัว 540 ไปก่อน 540 540 540 เจ้าน้อย โอ้โห เปลี่ยนทีมอย่างรวดเร็ว โอ้โห เฮ้ย เป็นครั้งแรกที่แพ้นะเนี่ย แมงป่องจิ้งโคตรไวอะ ไม่ไหวหรอกอย่างเงี้ย มาเพียบอะ เคล็ดลับต้องอัปเกรดแล้วล่ะ อัปเกรดได้ปะ เพิ่มแร่ แต่ไอ้นั่น ที่เหลือ อย่าเอาเลย ยากมาก อัปเกรดด่วนๆ อัพจนขี้พุง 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 น่าจะไหวละ จะไหวไหม ต้องลองดูอีกที คราวนี้ห้ามประมาท คราวนี้ห้ามหวังผลจากชิชิมากเกินไป เราต้องส่งตัวอื่นไปด้วย ผลิตแร่สูงสุดออกมา คงต้องพึ่งชิชิอย่างเดียวอะตอนนี้ ชิชิมาเร็วๆ ชิชิ ชิชิอยู่ไหน ชิชิ ชิชิ มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ชิชิเอาไม่อยู่ เวรกรรม ทำไงอะ ปั๊มเวลเลย แมงป่องมากเกินไปอ่ะ บ้าไปแล้ว มีอะไรให้ทำไหมด่านเนี่ย Difficult 2อย่าเล่นเลย ยากเกิน ไม่น่าไหว มีจิวในด่านแถวนี้ไหม อยากได้ จิวด่าน2อยากได้มาก อยากได้จิวด่าน2เลิกอัดดีกว่า มันนานเกินไปแล้ว ก็ สำหรับคลิปทั้งหมดนี้ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะ เอ้ยอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่ง หาอะไรเล่นก่อน เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาโชว์ความกาก โอเค ไหวหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไอคนเวลน้อยๆเอาไว้ อันนี้ป้อมใช่ไหม เดี๋ยวรอชิชิโคตรมาหาแท้งก่อน คราวนี้ห้ามเน้นแท้ง อันนี้เน้น burst damage ได้ละ780แล้ว540ก็ได้780ก็ดี ranger ยึดได้มั้งแล้ว ปกติยึดไม่ได้เลย เอื้อกระตุกเอื้อ สุดสีทองแล้ว โอ้ยกระตุกเลยอ่ะ จะไหวไหมเนี่ย มันปาน้ำแข็งมาเรื่อยๆอ่ะ ชิก็ไม่น่าจะไหวแล้วอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เอ้ยสวยสวยแล้ว ชิไม่ยอมมา โอ้โห กูว่าแล้วทำไมตีมันไม่เข้าสักที กูกดไม่โดนชิชินี่เอง เวรกรรม ไม่ไหวอะ damage มันมากเกินไปอะ ก็สำหรับคลิปทั้งหมดนี่ ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะ สวัสดีครับ